ถามเมย์เรื่องความรักบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ ตอนนี้เหรอคะก็ก็ก็รักตัวเองค่ะ
โสดตอนนี้โสด
เอาอีกแล้วโสดอีกแล้ว
โสดค่ะ
มันเป็นอะไรมากมายกับผู้ชายวะหรือเป็นดี้ไปเลยดีกว่าไปทอมดี้ไป
คิดอยู่เหมือนกันพี่
ไม่เห็นจะ success เลยเรื่องความรักเพราะอะไร
ทำไมสองสามปีแล้ว success มากเนอะเรื่องความรักแต่อยู่ดีๆ
ไม่รู้อ่ะ
เออ
ปีนี้มันเงียบไปเลย
ก็ไม่ใช่ว่าไม่ success ก็ก็โอเคก็มันไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่คือเรา เรารู้สึกว่าเออเรา เป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะอายุมันห่างกันเยอะแล้วคิดแล้วอนาคตเอ้ยมันดูมันดูยากอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ย
เลือกเยอะหรือเปล่าหล่อนอะ
เลือกเยอะอ๋อไม่เห็นมีให้เลือกเลย
ถามจริงๆตอนนี้ทำมาหากินอะไรบ้างตอนที่มีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้เหรอคะว่างมากเลย <laughs> ก็คือไม่ได้รับอะไรเลยเพราะว่าพอดีว่าตอนนี้ได้พอดีไป casting หนังต่างประเทศ
อืม
แล้วก็ได้มาก็เลยแบบ ก็เลยไม่คือตอนนี้เหมือนเป็น ฟิตร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมไปถ่ายหนัง
อ
ค่ะ
ื
อ่า
มตรงนี้เตรียมพร้อมไม่จ่ายก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกแล้วคุณเนี่ยเป็นคนอีกคนที่บอกเหมือนสู่ฉีเมืองไทยหรือเปล่า
ใช่
เหมือนมาก
ก็เหมือน
ซูชิ
ดู
จริงๆ
เหมือน
รูปสิ
อ่ะเหมือน
จริงๆเหมือนเหมือนสู่ฉีเมืองไทยนี่
เหมือนไหม นี่ดูรูปดูรูปดูรูปนี่
อ่า
ถ้ายิงลูกนี้เหมือน
นี
นางเหมือนสู่ฉี
เลย
่เหมือนไหม
เคยไปฮ่องกงแล้วมีคนคิดว่าเป็นสู่ฉีไหม
เออ
ไม่ขนาดนั้นแต่ก็แบบเคยแบบแต่งตัวแบบเยอะๆอ่ะแล้วก็เดินไปคนเขาก็คงคิดว่าเราเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
นี่นี่นี่
เออ
หน้าไปโซนนั้นได้
ครับนี่นี่นี่เอ่อแต่งให้ป่ะครับแต่งให้เมย์
ใช่ค่ะ
ใช่เขาแต่ง
ด้วยนี่นี่
ใช่ค่ะ
สวยมาก นี่ไงเมื่อกี้พี่มดดำบอกว่าอยากจะผอมใช่ไหมนี่เลยไอ้ตัวนี้ดีมาก
อ่า
เพราะว่าแม่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่นี่ก็คือเนี่ยค่ะ
อะไรยะ
ช่วยทางด้านอะไรครับ
เมลอน คอลลี่คอลลาเจนช่วยในด้านผิวใส แล้วทำให้เราหุ่นดีขึ้น
เออ
ก็คือปรับสมดุลในร่างกายของเรา
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับปากนะ
ทุกอย่างเลยไม่เกี่ยวค่ะ
เอ
อันนี้เป็น
อ
ปากจบแล้วปากจบ
หุ่นแล้วก็ผิว
อ่าปากจบแล้ว
แล้ว ปากจบแล้วเอาจริงคือทำไมแล้วอยู่ดีๆไปเจอไอ้ตัวนี้มาจากไหนคอลลาเจนอะไรเนี่ย
ก็คือตอนแรกเนี่ยลองทานดูเพื่อนแนะนำให้ทานก็ทานทานแล้วก็บังเอิญบังเอิญเลยอะพอดีว่ามีคนติดต่อมาให้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์พอดีแล้วก็เฮ้ยตัวนี้เรากินอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเลยรับเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะก็เลยรู้สึก
อืม
อืม
ว่าเออมันดี
แต่ผิวนางดีขึ้น
ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไหมว่าไปผอมลงด้วย
เออ
เมื่อเช้านี้ตอนเข้ามาที่ห้องแต่งตัว
นางผอมลง
จำไม่ได้ไงถามโปรดิวเซอร์อ๋อใครอะ เมย์พิชญ์นาฏเฮ้ยเมย์เหรอ
อยู่กับถาม
ผอมลงเอผอมลง
หนึ่งผอมลง
ใช
ใช่
ส่องผิวใสขาวมาก
อืม
เพราะคอคอเมลอนคอลิพัทเนี่ย
ทำไมคอลลาเจนปกติมันผิวใสบางคนบอกกินแล้วอ้วนทำไมตัวนี้มันกินแล้วไม่อ้วนเพราะอะไรจ๊ะน้อง
เพราะว่ามันมีแบบว่านี่ค่ะนี่ส่วนประกอบด้านข้างหลังนี่มีเต็มเลยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยซึ่งมันทำให้เราเนี่ยมันมีทั้งถั่วขาวมีทั้งเอ่อยีนยีสต์แห้งนะคะคอลลาเจนเปปไทด์คือทุกอย่างเนี่ยไม่มีการโยโย่หรืออะไรเลยคือแบบช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ
อืม อ๋อมาช่วยการ
แล้วก็ใช่ช่วยในการ
burn
burn แล้วก็การแบบว่า
แจ็ค แจ็คแจ็คต้องลอง
ใช
สมควรเลย
ต้อง
เราต้อง
่
ลอง
ลอง